สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรและวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะเร่งดอกเร่งผลพืชผักสวยโตเร็วกันทั้งสวนนะคะแถมสูตรนี้จ้ายังกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติต้นไม้ใบหงิกงอไม่สวยค่ะแม่ก้อยไม่ติดดอกออกผลสักทีทำสูตรนี้เลยเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ หนึ่งลูกค่ะต้นไม้พืชผักงามสวยยกสวนค่ะวัสดุอุปกรณ์ของเราเป็นลูกมะกรูดเลยนะน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาตินะคะมีกรดซิตริกค่ะกำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆนะคะกำจัดนะคะจิ้งจกตุ๊กแกแมลงสาบยุงนะคะถ่านนะคะเปลือกไข่ค่ะน้ำยาล้างจานค่ะ ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตน้ำซาวข้าวนะคะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกใบแตกยอดแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างเพื่อนท่านไหนไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะใช้น้ำสะอาดธรรมดาน้ำสะอาดนะคะหรือน้ำซาวข้าวมา1 ลิตรอย่างนี้เลยนะคะ ทาเลยค่ะ1 ลูกค่ะเห็นผลจริงค่ะกำจัดมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะลับนะคะผมดกดำใส่ลงไปเลยค่ะ หอมมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่เปลือกลงไปด้วยนะคะ นี่มะกรูดจ้าเสริมภูมิคุ้มกันให้กับต้นไม้พืชผักนะคะเปลือกไข่ค่ะ ก็ตำให้ละเอียดอย่างนี้เลยนะคะตักใส่ลงไปค่ะ1 ช้อนค่ะแคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการมีฤทธิ์เป็นกำมะถันนะคะยิ่งหมักนานยิ่งดีค่ะเพื่อนๆจ๋าดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆเลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะเร่งเขียวเร่งการแตกรากฝอย แม่ก้อยขาหนูปลูกองุ่นอยู่ที่บ้านค่ะไม่แตกใบแตกยอดเลยค่ะใช้สูตรนี้เลยนะคะเพื่อนๆใส่ผงชูรสลงไป1 ช้อนค่ะ กำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆป้องกันเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะใส่ลงไป1 ช้อนค่ะ ใส่ขี้เถ้าถ่านนะคะมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะมีทั้งสารซิลิก้าซิลิคอนแล้วก็ยังมีโพแทสเซียมแคลเซียมค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ต้นไม้ต้นไหนโทรมๆนะโอ้แม่ก้อยต้องบอกเลยว่าต้องเจอขี้เถ้าถ่านค่ะเพื่อนๆจะเป็นปุ๋ยทางดินแล้วก็ไปโรยนะคะในกระถางนะคะ1 หรือ 2 ช้อนนะคะสำหรับกระถางเล็กๆนะคะกระถางใหญ่ๆนะคะเราใช้นะคะ1 ทัพพีใหญ่ที่หน้าดินเลยค่ะเพื่อนๆตักค่ะขี้เถ้าถ่านนะคะที่มีฤทธิ์เป็นด่างค่ะ ใส่ลงไปเลย1 ช้อนนะคะในบ้านมีมดค่ะที่สวนก็มีมดแมลงค่ะใช้ช้อนนี้นะคะใส่ลงไปเลย สูตรนี้นะคะไม่ต้องหมักนะจ๊ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะเราก็เทใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1 ลิตรเลยค่ะที่1แบบเข้มข้นนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็ฉีดพ่นเลยใบจุดใบด่างค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆผักกินใบค่ะแม่ก้อยขาใช้ได้เช่นกันนะคะผักกินใบหวานกรอบรสชาติดีค่ะกำจัดหนอนผีเสื้อหนอนกลางคืนได้ด้วยค่ะ ด้านล่างค่ะเพื่อนๆเร่งเขียวผักแข็งแรงอย่างง่ายๆเลยค่ะ เราใส่นะคะขี้เถ้าถ่านลงไปนะคะ2ช้อนนะคะต่อ1กระถางใหญ่นะคะ โรยเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาราดน้ำสะอาดตามนะคะ โรยเลยค่ะเพื่อนๆเคล็ดลับง่ายๆนะคะ บอนสีแตกกอเก่งแทงหลอดไว้เราก็ราดรดด้วยสูตรนี้นะคะ ราดรดหรือฉีดพ่นค่ะได้หมดเลยค่ะนี่ต้นโทรมๆค่ะกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียอย่างง่ายๆนะคะไม่ว่าจะร้อนฝนหนาวนะคะต้นไม้พืชผักของเราก็ยังสวยเสมอค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆค่ะเราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยนะคะขูดนะคะเพื่อนๆค่ะ3ลูกค่ะ ต่อน้ำนะคะ3ลิตร5ลิตรเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็บีบมะกรูดใส่ไปในน้ำเลยค่ะเป็นน้ำซาวข้าวได้ยิ่งดีนะคะ นี่มีน้ำมันหอมระเหยกำจัดมดหนอนแมลงได้ดีเปลือกเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะลูกทำให้ต้นไม้พืชผักนะคะอายุยืนเป็นหนุ่มเป็นสาวเสมอค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่สูตรผมดกดำ ของคุณยายเลยนะคะท่านเผามะกรูดแล้วก็ใช้แทนน้ำยาสระผมค่ะแทนแชมพูสระผมนะยุคปัจจุบันนะคะเพื่อนๆจ้ะเป็นน้ำยาขัดห้องน้ำน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าก็ได้นะคะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆสูตรแบบเข้มข้นค่ะเราใส่ขี้เถ้านะคะ2ช้อนนะคะเพื่อนๆนี่เป็นน้ำด่างช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะฝนตกเยอะจะทำให้ดินเป็นกรดค่ะ ให้ด่างง่ายๆจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะอันดับต่อไปค่ะเปลือกไข่นะคะ2ช้อนเช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ลงไปเลย อันดับต่อไปเลยค่ะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ2ช้อนนะคะ ต่อไปเลยนะคะผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมต1ช้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ สัดส่วนนี้นะคะผสมต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรได้เลยนะ ลงไปเลยค่ะ โอ้มะเขือไม่เคยเห็นดอกเลยค่ะไม่เห็นดอกเห็นผลเลยมะเขือก็ใบเหลืองต้นโทรมเพื่อนๆดูซะก่อนเอ๊ะไม่ค่อยโชว์ผลงาน ติดทั้งดอกและก็ติดทั้งผลนะคะนี่เลยมาดูเลยค่ะแม่ก้อยทำยังไงนะคะทุกคนเคล็ดลับนี้นะคะใช้ได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดเลยดินก่อนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้ดินโป่งร่วนซุยนะคะพริกมะเขือมะนาวไม่ดกต่อไปนะคะ หนูไม่มีขี้เถ้าถ่านนะคะใช้เปลือกไข่นะคะ เราก็ โรยเปลือกไข่ไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะไปเลยค่ะ รอบๆขอบกระถางนะคะรอให้รากฝอยเขาออกมาค่ะน้องจะได้โตไวๆนะก้อยขาหนูไม่มี เปลือกไข่ค่ะเราใช้สิ่งนี้ค่ะ1ช้อนงามจริงค่ะ ขี้เถ้าถ่านเลยค่ะ โอ้ยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เร่งดอกเร่งผลตัวจริง ป้องกันดอกสลัดหลุดร่วงนะคะทั้งสารซิลิก้าซิลิคอนและมีโพแทสเซียมด้วย ก็ตามด้วยสิ่งนี้เลยนะคะนี่ เห็นผลภายใน3 วัน 7 วันเลยค่ะแตกใบแตกยอดแล้วก็ติดดอกได้ดีมากๆนี่อะไรคะแม่ก้อยค่ะผงชูรสนะคะโรยเลยค่ะรอบๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะถังใหญ่ก็1 ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ก็ราดรสด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยค่ะต้นไหนไม่งาม โรยเลยราดรสเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หรือจะฉีดพ่นนะคะใช้ได้เช่นกันนะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ด้วยค่ะพ่นเลยค่ะเพื่อนๆเร่งการติดดอกออกผลกำจัดเพลี้ยไฟลายแดงเพลี้ยต่างๆอยู่ใต้ใบนะคะเราจะช้อนอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะฉีดไล่แมลงหรือฉีดปุ๋ยฮอร์โมนนะคะบนใบแล้วก็ใต้ใบฉีดอย่างนี้นะคะแล้วก็ที่หน้าดินค่ะหอมมากทุกคน คนหอมนะคะแต่แมลงไม่ชอบค่ะ ฉีดพ่นเลยหอมจริงโอ้สูตรนี้เลยนะคะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะคะจะมีราน้ำค้างราสนิมนะคะก่ออยู่ที่ใบพืชเพื่อนหลายท่านจะถามนะคะไม่ค่อยขาใบช้ำใบเน่าเป็นยังไงคะเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ เกิดจากดินเป็นกรดเกินไปค่ะ เด็ดทิ้งทั้งต้นเลยต้นไหนใบช้ำใบเน่านะคะเพื่อนๆเด็ดใบที่มีโรคค่ะทิ้งไปเลยค่ะพรวนดินเลยค่ะเพื่อนๆดินแน่นเกินไปไม่มีอากาศนะคะลาข่อยพืชก็หาอาหารไม่ได้เท่าเลยค่ะเพื่อนๆกระถางใหญ่ก็2 ช้อนเลยนะคะ ราดรสด้วยสูตรนี้เลยค่ะสูตรนี้นะคะกำจัดหอยทากที่ระบาดเยอะๆในหน้าฝนได้ด้วยนะคะราดรสลงไปเลยค่ะเพื่อนๆกำจัดมด ที่อยู่ในดินป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆเลยค่ะ ต้นไม้พืชผักของเราค่ะน้อยหนาของแม่ก้อยค่ะก็เจอเพี้ยแป้งค่ะทุกคนโอ้โหมดดำ มดแดงเพียบเลยทุกคนโอ้ดูเขาเลย ฉีดพ่นเลยโอ้ดูฉีดปุ๊บก็แดงปั๊บกันอย่างนี้เลยค่ะทุกคน กำจัดมดกำจัดเพลี้ยแบบง่ายๆเลยค่ะทุกคนเพื่อจะได้น้อยหนาคืนนะคะเพื่อนๆนี่ เราปล่อยไว้แล้วก็น้อยหนาก็เสียไปเลยค่ะกินไม่ได้ค่ะทุกคน โอ้มะนาวค่ะนี่ติดดอกเท่าหัวไม่ขีดแล้วค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยจ้ะ ต้องไม่ใช่ติดแต่ดอกนะคะติดผลด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นใบแหว่งไหมนี่โอ้เจอหนอนผีเสื้อกลางคืนค่ะ แล้วก็มาฉีดพ่นสูตรนี้เลยจ้ะโอ้พริกกำลังงามๆเลยค่ะทุกคนโอ้โห ดอกก็เพียบผลก็ดกค่ะ โอ้ทุกคนดู โอ้ต้นสูงต้นใหญ่ งามมากๆค่ะพริกนี่แตกกอเป็นพุ่มสวยกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจะดูต้นไหนคะ โอ้โห งามมาก ใบก็เขียวแข็งแรง ดอกนี่ติดดอกดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ดกแน่นอนอ่ะฉีดพ่น เป็นปุ๋ยทางใบด้วยนะคะฉีดพ่นบนใบใต้ใบอย่างนี้นะคะ เวลาให้ปุ๋ยต้นไม้พืชผักนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยโอ้ต้นไหนก็ดกค่ะทุกคน ฉีดพ่นเลย โอ้งามมาก เพื่อนๆทำใช้เลย เห็นผลจริง ดอกเพียบผลดกแน่นอน โอ้ดอกมะนาวฉีดพ่นเลยค่ะ แล้ว กระตุ้นการออกดอกติดผลทำให้มะนาวดกๆอย่างนี้ เพื่อนๆมีโอกาสทำเลยค่ะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจ้าจนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ